รวมรถ jk แนะนำให้ชมกับ Toyota Vios นะคะ Vios คันนี้เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สาม นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ราคาถูกๆนะคะ เพียง หกหมื่นแปดพัน บาทค่ะทุกท่าน เชื้อเพลิงได้ สอง ระบบนะคะ ได้ทั้งแก๊สและน้ำมันค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ สามารถขับขี่ได้นะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ ช่วงล่างเงียบๆนะคะ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีเสียงดังค่ะ รถพร้อมใช้งานนะคะ ราคา หกหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้นะคะ สนใจไปดูรถตัวจริงกันได้ค่ะ รถคันนี้อยู่ที่โคราชนะคะ ซึ่งมีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อย ท่านใดถูกใจยังไงลองทักเข้าไปคุยโดยตรงนะคะ และแนะนำให้เข้าไปชมตัวรถก่อนตัดสินใจค่ะ เพราะทางแอดมินเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ